เรียบร้อย เรียบร้อย
เนี่ย หูหลอกทอง ขนมปังของเลือด เนี่ยเอาลูกเอาลูกบะเอาลูกบะไปมา โดนเลี้ยวโดนเลี้ยว ไป
ไปกินเนี่ย
โอ้หาว่าแล้วหาว่าแล้ว
พอนะ
ก็มัดห้าก็มันปูดเนี่ย
มันปูดที่ไหนมันรูด
มันปูดนะเนี่ยมันปูดหาว่าแล้วหาลูกกับเดียวบ่ได้ หาว่าแล้วน้องคนนี้มันน้องนี่มันไล่เอาละ
โอ้
เอา
มาสวัสดีครับนานาวันนี้พานานามาตกปลาที่บ่อตกปลาบ้านเบ็ดอีกครั้งนะครับวันนี้ก็เป็นวันน้ำหัวเหมือนเดิมนะครับบัตร150 บาทวันนี้ก็ตกเป็นระยะ
วัน
2.7 เมตรนะครับคันเป็นคันทูแพ็คไดว่าเก็กโคซึยาชินะครับส่วนอีกคันเป็นระยะ
ส่วน
4.5 นะครับชิมาโน่เทียนฟงเหมือนเดิมยอดคันสไลด์ที่
สุด
action สวยและน้ำหนักเบานะครับส่วนวันนี้ก็เป็นงานขนมปังล้วนเหมือนเดิม
ครับ
กับหัวเชื้อปรุงเองนะครับทำไว้เฉพาะตกเองนะครับผม
กลิ่นจะหอมนวลไม่เหมือนใครนะครับเก็บไว้ได้นาน
เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพมันขอพรมไปก่อนนะครับเอาความหอมหัวเชื้อหอมๆที่มากกว่าหัวเชื้อนะครับทางเราได้ผสมฟีโรโมนรวมฝูงปลาไว้แล้วนะครับว่าแล้วก็ใส่สาย safe ก่อนนะครับกลัวคันจะพุ่งลงน้ำโดยไม่รู้ตัวป้องกันไว้ก่อนนะครับ
ก็พูดถึงสาย safe นะครับใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับส่วนตัวผมชอบใส่ครับเพราะว่า save คันเวลาปลาลากลงน้ำแล้วจะไม่ได้น้ำตาไหลนะครับ
มาเรามาดูเทคนิคการไว้สาย safe ของผมนะครับจะดึงสายมาพอประมาณนะครับแล้วก็โยนไปด้านหน้าดูด้วยนะครับว่าด้านล่างจะมีตอไหมนะฮะถ้าเวลาเราโยนคันแล้วนะครับคันก็จะไปได้ราบรื่นนะครับไม่สะดุดนะครับสาย safe ก็จะออกไปได้ง่ายลดเปอร์เซ็นต์สาย safe คล้องแล้วก็ปลาหลุดนะครับว่าแล้วก็ถึงเวลานะครับมาก็จับจีบเกี่ยวชิ้นจับจีบลง แล้วก็อ่อยเหยื่อลงไปก่อนนะครับรอปลาเข้านะเดี๋ยวมาดูอาการทุ่นกันนะครับ
มาก็ถึงวิธีการตกที่ผมตกวันนี้นะครับตกเป็นตัวเบ็ดตัวเดียวตัวเบ็ดเล็กๆนะครับตั้ง balance ที่7ข้อสีรวมตัวเบ็ดนะครับแล้วก็จะตก7ข้อสีนะไม่งั้นก็9ข้อสีนะตกล้นไปเลยนะครับเพราะว่างานขนมปังนี่เราจะไม่ให้มันดิ้นนะครับเราจะให้ตัวขนมปังนอนอยู่ด้านล่างกับตัวเบ็ดนะครับเพื่อที่จะให้ปลาดูดเหยื่อดูดติ่งขนมปังได้ง่ายนะครับลองนำวิธีนี้มาใช้ได้เลยนะครับสำหรับงานปลาระแวงนะครับถ้าสมมติเราตั้งแข็งไปนะครับขนมปังมันมีการยกตัวนะฮะ
ไปแล้ว ว่าแล้ว ลงเหยื่อนะ โดนแล้ว
มันไม่มีน้ำหนักนะครับเหยื่อมันจะดิ้นนะครับปลามันจะไม่ดูดนะฮะปลามันจะระแวงนะครับแล้วก็จะดูดเหยื่อยากนะฮะ
เลิ กโดนแล้ว เลิกโดนแล้วนะฮะ
เลิกโดนแล้ว ปล่อยเมื่อกี้เนี่ยฮะ ปลาประมาณ 300 กิโล วันนี้ไซส์ใหญ่ด้วย คนนั้นเลิศหลุดไปเหียแล้ว ไอ้เลิศลดไปแล้ว เรียบร้อยไปโดนสีข้างเปิ้นเหีย โดนแล้วครับ จากที่ปุดไปหนึ่งนะครับ โดนแล้วครับ ตอนนี้โดนแล้วครับ ปลาเก๋าหรือเปล่าไซโล ก็โดนแล้วนะฮะ ปลาในไซส์สวย นี่ให้เป็นปลาเก๋าโล ที่ปล่อยก็มีปะปนกันมานะฮะแต่เน้นๆเป็นไซส์ใหญ่นะ โอ้โห ตัวนี้นึ่งอร่อยแน่นอน มาลุ้นของเรากันนะ โดนแล้ว เป้าอยู่เนี่ยวะ โดนเลี้ยวโดนเลี้ยวคำนี้ ผมปล่อยไส้4ได้ไส้5 ขีด เฮ้ยได้ไส้น้อยเดียวว่ะ เฮ้ยมาแล้วประมาณแล้วครับโอ้ยจะกุ้ยได้แล้วประมาณมันปล่อยไส้4 โลเขาได้4 ขีด ได้4 โลเขาได้4 ขีดครับ ไซส์ใหญ่เลย โอ้ขอเบ็ดกูมาโคมได้คม ไม่ยอมออกเลยหอก ฝังไม่ยอมออกเลยฮะตัวเบ็ด นี่เบอร์6นะฮะ เบอร์6อย่างเดิม โอ้ฝังไม่ยอมออก ประมาณ เย้ ให้ผลหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มสวยๆ ถอนถอนถอนไม่ตอบ นั่นนะแถบนี้เขาใช้อาหารกันหมดนะ ส่วนผมขนมปังคนเดียว เนี่ยเอาลูกเอาลูกบะเอาลูกบะไปมา โอ้ยหลุด มือเหนียวไปหน่อย เสียดายจริงๆช็อตนี้ เริ่มแตกแล้ว ดันดันถอนถอน น่าจะตามกลิ่น มาแล้วนะฮะ เสียดายหลุดไปตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้ แตะแล้วนะฮะ โอ้ยตกลงอีกแล้ว แบบเดินเดินแบบนี้เลย อู้มาแล้วไหน อู้ ออกสีทองทองหน่อยนะ 2.7 ไม่ต้องไปไหนแล้วเรียบร้อยสวยงาม ตัวนี้สวยงาม นี่สวยงามจริงๆตัวนี้ โอ้ไซส์ประมาณเกือบ2 กิโลนะครับ สวยจริงๆปลดปลาก่อนปลาดิ้นดีเหลือเกิน ลงจากรถก็กินเลย แต่อีกแล้วนะ ปลาเริ่มรวมฝูงที่เราแล้วนะ โดนอีกแล้วนักกอล์ฟโดนอีกแล้วทิ้ง safe ไปละนะฮะ ทิ้ง safe ไปละ ไว้เป็นตัวหลวงๆนะจ๊ะ
เป็นยัง ผู้กอง เดี๋ยวปัดฮื้อแล้วก็เอาแก้มเบียร์
หลวงไหมหลวงไหม เอาของเราของเรา อู้ของเรา ก็มันมาปานยิ่งหยั่งนะอุ้ยนี่เนาะ ลืมไปมันกินลวดนี่หว่า เราดันมา ชิงจังหวะเฉยเลย เสียดาย ที่จริงน่าจะปล่อยให้ลงไปเลยเมื่อกี้ นี่แหละตัวเดิมมาละ กดไม่กด
เคี่ยวแล้ว เคี่ยวใส่หาแล้ว นี่
ไม่ยอมกดนะฮะ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ มาลุ้นนะ จะได้ตัว 3-4 กิโลที่เขาปล่อยไหมนะฮะ อีกครั้งนึง เนี่ย อันนี้สีทอง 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 สีทองเหลืองอำไพ สีทองเหลืองอำไพ ฮะ <laughs> โล่งลึงเลยซ้ายขวา <laughs> ปลา มุด มุดกระใต้กระชัง ใหญ่อยู่นะตัวเนี้ย โอ้ย แรงดีจริงๆ ใหญ่ด้วย หมดแรงละ สีทอง สีทองเหลืองอำไพ เรียบร้อย ตัวนี้ 2-3 โล 2-3 โล ดูชัดๆ กัน ดูชัดๆ กัน เหลืองใสๆ เลย บาท 150 บาท เต็มปากครับ เกือบลืน สวยมากตัวนี้ อ่ะ ปลดปลาก่อนนะฮะ
เรียบร้อย
อีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว อ๋อ ปลาดุก มูจือในมันเน็ตเฮ้ย วักให้ปลาดุกมันบ่ะ ปลามีเกล็ดก็วักได้บ่ะ
อ่ะ หมดสิกับคนละ ลุกมา
ปลาดุกวักงามงาม นี่ตอกตอกมันเจอตัวนี้นะ เอาแต่ เออ นึกว่าคนเล่นอีก
ซื้อกาแฟมาที่ไหน ใส่ไม่ยากก็ยาวอ่ะ ใส่ไม่ยากก็ยาวอ่ะ
ไม่อะ ทูแพ็คเหรอ เอ้า
เออ มาเล่นนะ
ไป แต่นะ จะลุกแต่นะ ไป ไอ้หนูนี่
ปืนสายเอ็มผมนี่แหละเลยเนี่ย
เริ่มแตกแล้วนะ ตอนนี้ปลา ไหนเนี่ย เนี่ย เป้าอยู่หั่นน่ะ นี่อะไรให้มันดูดได้อันน่ะ
เนี่ย
อ๋อ ใจเย็น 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 มันมีจังหวะสอง สวัสดีครับผม
เอาแล้ว เอาแล้ว
มันตึงว่ามันติดแล้วนะ มันตึงติดแล้วนะ มันเดือดร้อนกูอะ เอาละครับ เขาเยอะมาใกล้จริงๆ แล้วเว้ย
ลุก ลุก กระเด็นคือลุกแล้ว
ฮะ
ถ้าแลก ถ้าแลกกันนะ
แลกยัง
แลกปลาไซส์เดียวกันนะ ที่มันเป็นสีส้มอ่ะ
อ๋อ สีส้มอ่ะ จะเอาสีส้ม
เออ เจ๊เบิร์ดอ่ะ
อีกแล้วครับผม
เจ๊เบิร์ดนะ
ตัวที่ห้าติดๆ กันเลยนะครับ
เดี๋ยวไปขายอ่ะ ผมเอาไปเลี้ยงครับ ถ้าได้สีส้มอ่ะ
จังหวะแรกมาตานน่ะ จังหวะ
เออ มันตึงบ่ต้องชิงจังหวะเลย มันตึงมีหั้นน่ะ
นี่ก็ตายสิครับ
ตัวนี้ละอ่อนไม่เอาหา
แหม ถึงว่าแล้ว
ละอ่อนคันจิ้นไม่เอาหานะ
โอ้
มา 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 ลงมา ลงมา ใครสัมผัสก็ลงมา เดี๋ยวทำเหยื่อให้ก่อนนะ มันต้องไปตอม
แต่ว่าอะไรต่อไปสี่ข้อมือไปวะ
เออ เปิ้นบอกเอาเตอร์ นี่นะ
ครับผม
แล้วมันมีหั้นอย่างนะ นี่นะ
อ๋อ
นี่นะ
นี่สั่งตายด้วย
ได้อันมันหาเจิมปะ หานี่เนาะ
ดินล้อมไปเลย
จงเกือบสุด
แกนแห่
แกนเจ็ด
ลายเว้ย
เออ แน่นอนค่ะ ทุกกินทุกอย่าง ทุนนี้ซ่อมบอยเลยนะผู้กอง โอ้ย เอาผ้าขว้างมาไง หาว่าแล้ว หาลูกกับเดียวบ่ได้ หาว่าแล้ว น้องคนนี้ มันน้องนี่มันไล่ ขนมปังมันไล่นะ เนี่ย แหกด่านมาเลย ผมจะอาหารกันหมด <laughs> เขาจะขนมปังคนเดียว เอา ได้หนึ่ง ได้หนึ่ง งาม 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 อ่อนห่อนห้า โอ้โห กี่มีห้าน่ะ ขอเดียวอยู่นะ ยังขอเดียวอยู่นะ โชว์หน่อย โชว์หน่อย โอเค แน่นอนแต๊ๆ ผมต้องได้เจอหนึ่งอีกแล้ว หนึ่งอีกแล้ว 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 หนึ่ง โอ้ย มายังปลาคาร์ฟป่ะ แล้วหนึ่งอีกแล้ว หนึ่งเอาอีกแล้ว คนหนึ่งเอาอีกแล้ว แน่ หมวดก็ได้ก็ ขอบคุณครับที่ชี้แนะอีกอ่ะ อีกตัวละ มานั่งแป๊บเดียวสองตัวเลย อ่ะ คนอย่ามาเก่งไปเก่งง่าว หมาไปหมาง่าว โอ้โห ดูไซส์มัน หมูจื่อเหมือนเดิม
โตลงลง
สับไปแล้วเจ็ดตัวนะฮะ ตัวเบ็ดตัวเดียวเหมือนเดิม ขอเดียววันค่ำ จัดต่อน้อง เฮ้ย ไอ้น้องเอาละ ไอ้น้องเอาใหญ่หรือเปล่า ระวังใหญ่หรือเปล่า ไส้ตัวเด้อ หนุ่มเด้อ ไส้ตัวเด้อ ไส้ตัวเด้อ ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้ย
หาว่าแล้ว หาว่าแล้ว
ปูด ปูด โอ้ มัดคอแห้งได้เนี่ย พอนะ
ก็มัดห้าก็มันปูดเนี่ย
มันปูดตี้ไหน มันรูด
เออ มันปูดแล้วนะ มันปูดบนหมดเลย
มันรูด
โอ้ อ่อนเงา ไปดูของนะครับ นะครับ ได้ละ ได้ละ นะครับ โอ้โห มันกันเหลือเกิน นู่น นู่นก็โดน เอา เอามันเหลือเกิน เอา ดู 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 เอา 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 อ่ะ มีเยอะปุ้น เอา มาพี่ เอา ตัวใหญ่เหรอ ใหญ่เหรอ ปูด ไส้ใหญ่ โอ้โต ใหญ่แต่ว่า เอาให้กำเด้อ <laughs> ผู้กอง ความ ฮะ
มันไปปั้นของไอ้มายังไง
ผู้กองก็แจ้งความเท็จได้นะ
ว่าไปเลย ไปปั้นมาเมื่อกี้กะ เออ ของไอ้กะ มันวิ่งไปหาไอ้กะ
มา หมดได้เหรอ ดูไส้น้อย เออ มันไปบ่ได้ มันไปบ่ได้ ใหญ่เนอะ
เอาคันเบ็ดมาเลย
เอาคันเบ็ดขึ้นมาเลยครับพี่
ไอ้ก็ว่าทุ่นไข่ทุ่นตัวเก่า อันนี้เบิร์ด
เดี๋ยวๆ ปวดปาก โอ้ ตัวนี้ใหญ่เป็น 4 โลแน่ เนี่ย ไส้ เอา ขอดูกำเถอะ
มาเลย เซฟ เปลี่ยนของตัวเก่ามาด้วย
โอ้โห ตัวนี้ใหญ่
ไอ้กำลัง เอาเลยเว้ย ยุงเว้ย
เอามากำกู เอา อื้อหือ ในเวลาอี้นี่ออกยากแหละ หอนเนาะ มีกำแล้วตัวเนี้ย ปาด 4 กิโล 5 กิโลปุกกันเนี่ย ไข่เต็มต้องดูเขาละ
โอ้
เอา มือ
โอ้โห ตายละ มันยัง
เบิร์ดนะครับ มือโปรเบิร์ด โปรเบิร์ด
เอาครับ
ตักโดยผู้หมวดนะ ผู้หมวดระเบิดแฟลชนะครับผม ได้จื่อใหม่ละ
เอาละ บัดเดี๋ยวนี้ของใครนะ
ไปมาดูผลงานกันของผมวันนี้นะ นะครับ กลับบ้านก่อนนะฮะ พอได้นิดหน่อยนะครับ
เอ๊ะ
นี่ มันได้นิดหน่อย ยังเลย ยังเลย ไม่ได้ เดี๋ยวเรื่องหน้าเขาไปปล่อยบ่อเหมือนกัน เรียบร้อย บ่อบ้านเบ็ดนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ตัวเป๊ะเลย